ไปได้ตั้ม ความมั่นใจเฮาประมาณจักเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แชมป์มื้อนี้
กำลังมา โอ้ย99
99
บ่มั่นใจ
<laughs> หว่าข้ามึงไง กราบสวัสดีครับผม พี่น้อง FC ช่องชายหล่า Channel มื้อนี้มาพบพ้อกันครับเซียน ตั้มครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่ไสเนี่ยครับ
โยนน้องหลวงครับผม
แม่นบ่นี่เนี่ยป้าหยังเนี่ย
อัน
ไม่
ปลาไม่สอดครับ
ไม่เฮ็ดหยังครับไม้สอด
บ่ได้ว่ามาตัดหลอดนี่ครับออกเดินทางบังไฟ
โอ้ครับ อันนี้ก็เซียนกล้องครับทางในพุ่นก็เป็นเซียนปั๊มครับ เพิ่นชำนาญการในการตัดไม้สอด เขาต้องเอาไม้แห้งบ่ ไม้แห้งเนาะค่อยเบาเนาะ ครับ อันนี้เป็นหางบั้งไฟ อันนี้เป็นวิธีการเฮ็ดหางบั้งไฟของเซียนปั๊มครับ ครับ น้ำก็มีพอดีนี่ ไฟบ่ขึ้นก็เท่านั้นแหล้ว
โอ้ย
เอาหางหัก มีแวว ลางมีลางที่เล่นน้ำครับ อันนี้อีกเซียนหนึ่งครับ
หางบ่ตรง
นี่วิธีการดัดหางมันครับ
เอาไฟเลยสิครับ
อันนี้คือ
เอาหัว
วิธีการเฮ็ดอัน หัวมัน
เฮ็ดใส่บ่ได้เลยปั๊บ เฮ็ดใส่สมุนบ่ได้เด้ มันต้องเฮ็ดใส่ใจ
เฮ็ดใส่ใจนี่
ใส่ใจบ่ได้ดอก ฮะ ใส่ใจบ่ได้เขาบ่มัก
แล้วครับบั้งไฟบั้งแรกเอาเข้าเครื่องให้ไฮดรอลิกแล้ว กำลังอัดครับ เป็นไดเซียนกล้องเฮา ความมั่นใจเฮา 100% ให้เท่าไหร่
เต็มร้อยไปแล้วบ่ขึ้นก็สู้
นี่
บ่ขึ้นก็สู้ บ่สู้ก็แตก
บ่จากจะว่าการอัดครับ
มันก็แตกวันนี้
บั้งไฟหน่อยครับ
นี่ครับ บั้งไฟ บ่ขึ้นก็สู้
เดี๋ยวมันทำเป็ดบัดนี้
นี่ครับ บังแชมป์นะครับเบิ่งไว้นี่ นี่มันมีที่มีแววของแชมป์ ในมื้อนี้ ไป
ใส่ปลาเบิ่งบังไฟเด้อ บังไฟเด้อบังไฟเด้อ
ที่หนึ่ง
มึงเด้อ
ที่หนึ่งนะครับทุกคน
คันบ่ขึ้นนี่เสียเหล่าเด้ เออ บอกเลย
ปั๊มบอกสู้ห้องนี้ ขอห้านส่วนตัว สั่งห้านเองเลย มานี่ครับเวลาเรา ตัวจับเวลาเราเรียบร้อยแล้ว
เอาละครับจังหวะนี้บังไฟได้ขึ้นหานแล้ว มิดจิลี ว้าย
อ๋อนี่ละ
ไปแล้วครับไปแล้วไปทีละนิดทีละหน่อย
ของแท้
ไม่หางด้วยบาทเลย
เบิดอ่ะฮอนแล้ว
บาทเนี่ย
ครับ
ว่าบ่ขึ้นดอก
บั้งไฟเซียนปั๊มครับ
ใช่ปั๊ม
ปั๊มส่งเข้าประกวด
บอกจบกันเด้อ ซื้อบังไฟซื้อยังก่อน
บักลอย
ซื้อบั้งไฟบักลอย
ชนวนหลุด
ลอยมักเมียเขา
เออเอา บอกจบกันเด้อ
เอาละครับ
เอาละครับบังไฟบ้างนี้
กรรมการเตรียมพร้อมครับ
พร้อม ขึ้นสูงสูงลงสา บังไฟบัง 3 2 1ไป
โอ้ไปแล้วครับนี่ประเดิมบ้างแรกครับ เลี้ยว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  ปั๊บจุ๋ม นี่ครับเวลา
เวลาเท่าไหร่
11.57 ครับ
11.57
11.57 วินาทีครับ
โอ้
ต่อไปด้วย ของเซียนกล้องครับ
ต้องบอกกัน มาเด้อมาเด้อ
กรรมการพร้อม
นั่งอีกจุด
ห่านพร้อมครับ 3 2 1 จุด
แล้วนี่เป็นได้ขึ้นสูงนะ
ไปบ่ไป
โอ้โห บั้งไฟเซียนกล้องเห็นคนเล่นขี้ตมแล้วครับเมื่อนี้
มันค่านี่
นะขอไฟดิ
บ้างนี้ของเด็กชายตั้มเด็กชายตั้ม
เซียนตั้มครับ 3 2ว่าห้ามึงไง
อ้าวเฮ้ยไปขึ้นจักบ้างมาอยู่นะ
มันสู้หวะ
ขึ้นบ้างเดียว
เอาครีมหนีบออก
ย่างหน่อยๆ มันก็ยังสู้
ถึงมันสิบ่มีครูคือเขาก็ซ้ำ
นั่นดิ
มึงแดงลูกพ่อ
อืม
โอ้ยหลับบ่ตั้งชื่อมันหลายเห็นว่ามันเฉียด
บักแดงมาแล้วบักแดงมาแล้ว
เจอบักร้อยบักปั้มขึ้นมาพุ่น
ไม่ได้ครับไม่ได้
รอชมบักแดง
เจ้าหูหน่อยโคตรบ่
เนี่ยของแท้บักแดงนะ
เนี่ยขึ้นขึ้น ขึ้น เอ้ยขึ้นเลยเฮ้ย ปาดโธ่ไปข้างกปั๊มอีก เอาขึ้นลงเร็วเนี่ย จุ๋ม
จุ๊บ เนี่ยบักแดง มาตั้งชื่อมันเนาะ
13.86
เอา13บักเจ้าซะนะ
ไม่ได้สู้ในการนี้
ไปแล้ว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 สู้แล้วสู้แล้ว สู้
ยอมรับความพ่ายแพ้ครับเสียเราครับ
ไปอัดไหมไปอัดไหมไปอัดที่เฮียนปั๊มไหม ทีม
เสียใจครับ ฮอดบ่สู้บ่ซีหยังนำเขาเลย
ไปอัดไหม
ครับมื้อนี้ก็รู้ผลแล้วครับ ที่หนึ่งก็เป็น เซียนตั้มครับ ที่สองก็เป็นเซียนปั๊มครับ ที่สามเป็นเซียนกล้องครับ
เนี่ยหอดบักขึ้น
ของผมนี่บ่สู้เลยครับ ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ เสียเหล้าครับเดี๋ยวหาเก็บเงินให้มันได้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะซื้อเหล้าไปให้ สำหรับวันนี้ครับ ขอ
แล้วไว้เจอกันอีกที่หนานะครับ
เจอกับ EP หน้าครับ เดี๋ยวจะไปแก้มือเดี๋ยวจะไปอัดใหม่ครับ
ที่โตโต
อาจจะมี
เนี่ยมันธรรมดาเดี๋ยวอันนี้มันแค่
EP 2ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม
ผสม